ทึกที่สุดสนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนกลิ่นชามะนาว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เครื่องยนต์ดีเซลยันมา เคยคิดไหมครับว่าในวันที่คุณมีอายุถึง 90 ปี คุณจะทำอะไร และถ้าหากคุณทำได้อย่างคุณปู่ท่านต่อไปนี้นะครับ แน่นอนรายการเราต้องบันทึกความเป็นที่สุดไว้ครับ ผู้ชมครับฟ้ายังไม่สางเลยนะครับ ผมอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ในงานวัฒนธรรมไทยมาราธอนนานาชาตินะครับ และที่น่าทึ่งที่สุดก็คือ วันนี้มีคุณปู่วัยที่สูงอายุมากที่สุดมาวิ่งแข่งขันในครั้งนี้ด้วย ครับ พร้อมด้วยครับสำหรับการแข่งขันในวันนี้ครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะครับผม
ครับ
คุณปู่จะวิ่งในระยะเท่าไหร่ครับวันนี้ครับ
10 กิโลครับ
ได้เคยวิ่งในระยะขนาดนี้บ้างหรือเปล่าครับ
วิ่งครับขนาดนี้ก็วิ่ง20 กิโล21 กิโลก็วิ่ง
คุณผู้ชมครับขณะนี้ ผู้เข้าแข่งขันก็พร้อมแล้วนะครับ คุณปู่คนที่มีอายุมากที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ เราไปดูการแข่งขันครั้งนี้พร้อม ๆ กันเลยครับ ตามเส้นทางที่ถูกกำหนดให้แข่งขันวัฒนธรรมไทยมาราธอนนานาชาติครั้งนี้ นักวิ่งจะต้องวิ่งผ่านเส้นทางที่เป็นที่ตั้งของวัดในอำเภออัมพวากว่า 20 วัดนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อให้นักวิ่งได้สัมผัสกับวิถีชีวิตและสภาพท้องถิ่นไทยแท้ๆที่งดงามนะครับ คุณปู่เป็งนักวิ่งมาราธอนของเราลงวิ่งในกลุ่มมินิมาราธอนนะครับ ระยะ 10 กิโลเมตรครึ่งครับ เป็นจุดผ่านอีกจุดหนึ่งนะครับที่นักวิ่งทั้งหลายได้วิ่งสัมผัสวัฒนธรรมไทยนะครับ นั่นก็คือวัดบางแคน้อยที่อำเภออัมพวาแห่งนี้นะครับ และคุณลุงก็กำลังวิ่งมาแล้วนะครับ คุณผู้ชมดูสิครับ ดูลีลาการวิ่งของคุณปู่แล้วแทบไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับว่าผู้สูงอายุในวัย 90 ยังแข็งแรงได้ขนาดนี้ครับ เริ่มวิ่งออกกำลังกายมาตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะคุณปู่ครับ
อายุ72ครับ
อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้มาเป็นนักวิ่งอย่างนี้ฮะตอนที่อายุ 72ฮะคุณปู่ครับ
เคยเห็นเขาวิ่งครับ
เขาวิ่งผ่านหน้าบ้านหรือเปล่า
ที่ เคยวิ่งผ่านหน้าบ้าน
<laughs>
เขาวิ่งนึกสนุกก็อยากจะวิ่งเขาบ้างครับ
นึกขึ้นอยากจะลุกขึ้นมาวิ่งอย่างนี้ ได้มีการ ฟิตซ้อมได้มีการเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างหรือเปล่าครับ
บางทีก็ซ้อมวิ่งครับ
ครับ
วิ่ง บางทีหมดวิ่ง5 กิโลเลยครับ
ครับ
วิ่งอะไรนะ
ครับ
วิ่ง5 กิโลเนี่ยเหนื่อยแย่มีลูกอีกคนหนึ่งน้องคนนี้นะ
ครับ
เขาชวนผมไปวิ่งตี 5ผมไปวิ่งที่สนามเนี่ยกีฬานะวิ่ง10 รอบ
ครับ
หรือผมวิ่ง5 รอบแล้วก็กลับบางทีมีแค่นั้นที่หลังผมก็ไปวิ่งเองบ้างลูกไม่ได้ไปผมก็ไปวิ่งเองผมก็ค่อยเพิ่มขึ้นทีละ
อือฮึ อือฮึ
11 12 13วิ่งเรื่อยๆไปถึง20กว่าถึง30ครับ
นานแค่ไหนฮะกว่าที่จะไปร่วมแข่งขันกับเขาได้
ก็เริ่มลงวิ่งร่วมแข่งขันกับเขาแต่ว่าเหนื่อย ก็เลยหลังจากนั้นคุณปู่ก็พยายามซ้อม
ต้องมาซ้อม
เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
หมายความว่าตอน72นี้เริ่
เริ่มแรก
มแรกเลย
ใช่ครับ
เริ่มแรก
แต่ซ้อมได้ไม่นานก็
ลงแข่งขัน
ลงแข่งขันตอนนั้นรางวัลแรกเลยของชีวิตของคุณปู่ตอนอายุ72เนี่ยรางวัลอะไรครับ
ถ้วยเขาก็ให้ถ้วย
ได้ถ้วยเป็นการแข่งขันอะไรนะครับตอนนั้นครับ
ถ้วยนะ จอมบึงมาราธอนครับ
ระยะเท่าไหร่ครับตอนนั้น
21 กิโลวิ่งปี
ครั้งแรกที่ได้ถ้วยนี่คือระยะ21กิโล
21 กิโลครับ
นะรางวัลที่คุณปู่ภูมิใจที่สุดในการวิ่งมาเนี่ยคือรางวัลอะไรครับ
รางวัลที่ถ้วยได้จากที่ไปที่ราชภัฏเนี่ย
ที่ราชภัฏ
ครับ
นะครับผมตอนนั้นวิ่งอะไรครับ
มาราธอน
มาราธอนกี่กิโลครับ
42ครับ
42กิโลประมาณได้ไหมฮะคุณสนองว่าถ้วยตอนนี้ได้สักประมาณเท่าไหร่แล้ว
ถ้วยตก 30กว่าใบครับ
30กว่าใบ
36ใบ
ทำไมถึงได้มาวิ่งกับคุณปู่
ก็ผมก็ร่วมวิ่งกับอยู่ชมรมสถาบันราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงวิ่งกับคุณปู่
ครับ
แล้วตอนหลังเห็นว่าคุณปู่นี่สุขภาพ แข็งแรงดีแต่ว่าเส้นทางระยะตามเส้นทางต่างๆเนี่ย
อือฮึ
เส้นทางไม่ค่อยสม่ำเสมอ
เหมือนเป็นพี่เลี้ยง
ใช่ใช่
คอยวิ่งเป็นพี่เลี้ยง
ก็เลย มาคอยดูแลคุณปู่ตอนที่ออกวิ่งตอนที่ซ้อมแล้วก็ตอนที่ออกไปวิ่งตามสถานที่ต่างๆ
อืม คุณปู่สัปดาห์หนึ่งเนี่ยซ้อมวิ่งสักกี่ครั้งครับ
ก็ได้เรา3 ครั้ง
ครั้งละประมาณเท่าไหร่ครับ
อย่างน้อยที่ผมวิ่งนะครับเดี๋ยวนี้วิ่งก็10 กิโลครับไม่ต่ำกว่า10 กิโล
ครั้งละ10 กิโลแล้วก็เรื่องสุขภาพของจิตใจแล้วครับเป็นไงครับเป็นคนต้องถามคุณสนอง
ครับ
เป็นคนยังไงครับ
เป็นคนที่อารมณ์แจ่มใสมากฮะ
นี่คงเป็นเคล็ดลับที่ทำให้อายุยืนและก็แข็งแรง
ครับสุขภาพดีมากครับคุณปู่เป็นคนขยัน
ครับ
เวลากลางวันหลังจากวิ่งซ้อมกลับมาแล้วก็จะรดต้นไม้ทำงานบ้าน แบบ บริเวณบ้านคุณปู่จะดูแล
ไม่เครียดไม่โกรธ
ครับไม่เครียดไม่โกรธ
ครับผม
แล้วถ้าเสร็จจากงานก็จะขี่จักรยานออกไปคุยกับลูกกับหลานกับ
ขี่จักรยานได้ด้วย
ครับ
จากวันแรกในวัย 72 ปีนะครับที่คุณปู่เป็งเริ่มลงสนามวิ่งถึงวันนี้ก็ 18 ปีแล้วนะครับความเป็นที่สุดของคุณปู่พิสูจน์ได้ด้วยถ้วยรางวัลที่ถูกบันทึกไว้ครั้งแล้วครั้งเล่าดูสิครับ คุณปู่เป็งถือว่าเป็นนักสู้ในสนามวิ่งแข่งจริงๆครับ ปู่เป็งเพิงสาอายุ 90 ปีจังหวัดราชบุรีสถิตินักวิ่งมาราธอนอายุมากที่สุด ช่วงหน้าพาคุณผู้ชมไปพบกับผลไม้มหัศจรรย์